นี่เป็นรุ่น 1.9 โบเดิมรถเดิมนะครับ ตู้ทึบ 2542 2495 ครับ มองไม่เห็นเลยครับ 16 7 15 9 ครับ แท็ก B เข้ารอบครับ
รอบนี้ชิงไฟนะครับทีม service แจ้งนักแข่งด้วยนะครับ
เป็นรอบ 4 คันครับ ชิงไฟ 2389 ครับ แท็ก A ครับ แท็ก B ฟาวครับ เดี๋ยวมาดูครับ 402 ครับ ในรุ่นของ 1.9 รถตู้ทึบครับ โบเดิม 16 659 ครับ เดี๋ยวแข่งเสร็จต้องไปตรวจสภาพ เทอร์โบต้องเป็นเดิม เครื่องเดิม ปั๊มเดิม เดิมทุกอย่างนะครับ remap ได้อย่างเดียว
ตรวจสภาพด้วยนะครับในรุ่นแรก รถเดิมคือเดิมนะครับห้ามทำปั๊มห้ามทำอะไรเลยนะครับสอบยาพันด้วย
2424 ครับ 2428 2467 ครับ A 16 255 ครับ B 16 419 ครับ